สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้นทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือเรียกง่ายๆว่ารองโฆษกรัฐบาลนะคะ ในรายการรัฐบาลเล่าเรื่อง โดยนารีสโมสร เราก็จะมาเจอกันในทุกๆวันเสาร์โดยทีมโฆษกรัฐบาลจะสลับสับเปลี่ยนกันมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ฟังทราบกันค่ะ ข้อมูลของผลงานรัฐบาลในด้านต่างๆ จะนำมาบอกเล่ากันด้วยนะคะ มาอัปเดตให้ทุกๆท่านได้ฟังนำไปใช้เป็นประโยชน์กันค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จบกันไปแล้วค่ะกับการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ชี้แจงแถลงไขอย่างชัดเจนตอบปัญหาในทุกๆคำถาม คลายความกังวลใจคลายความสงสัยให้กับทั้งทางพี่น้องประชาชนและฝ่ายค้านได้กระจ่างทุกๆประเด็นเลยค่ะ ก็ขอยืนยันค่ะว่าทางรัฐบาลทำงานด้วยความตั้งใจเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อประเทศชาติให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและที่สำคัญโปร่งใสอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายค่ะ วันนี้ค่ะมาเริ่มต้นอัปเดตข้อมูลในทางด้านกฎหมายกันนะคะ ณ ตอนนี้หลายๆคนก็พูดกันถึงเรื่องการปราบอาชญากรรมไซเบอร์ หรือว่าเรื่องของบัญชีม้านะคะ ล่าสุดค่ะทางคณะรัฐมนตรีได้ออกกฎหมายเห็นชอบร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะคุ้มครองให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากมิจฉาชีพที่มาหลอกโอนเงินผ่านโทรศัพท์ หรือว่าทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะ โดยเฉพาะการหลอกให้โอนเงินไปยังบัญชีผู้อื่นที่อยู่ในขบวนการ หรือที่เรียกว่าบัญชีม้าค่ะ กฎหมายปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์นี้นะคะกำหนดให้ธนาคารต้องระงับธุรกรรมที่ต้องสงสัยภายใน 7 วันสำหรับคนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าก็มีสิทธิ์ที่จะติดคุก 3 ปีเลยค่ะ ประชาชนสามารถร้องทุกข์ได้ทั้งที่สน.หรือว่าร้องทุกข์ทางออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่เปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์ บัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยที่รู้ หรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดทางอาญาอื่นใด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ อันนี้เป็นความคืบหน้านะคะ ในการที่จะเร่งดำเนินการคุ้มครองพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ค่ะ ต่อมาค่ะอีกเรื่องนึงนะคะ อันนี้เป็นเรื่องดีๆที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆช่วงวัยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือที่เรียกว่า OKMD นะคะ เป็นพื้นที่ของการเรียนรู้แห่งอนาคต ลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงความรู้ของคนไทย ซึ่งศูนย์การเรียนรู้แห่งชาติ OKMD นี้จะตั้งอยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลางนะคะ โดยขอเช่าพื้นที่ว่างจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โดยศูนย์การเรียนรู้นี้มีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือจะมีห้องสมุดมีชีวิตมีพื้นที่เรียนรู้พัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ มีพื้นที่ที่ส่งเสริมการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมถึงมีการกำหนดให้มีพื้นที่จัดนิทรรศการหรือว่ากิจกรรมทางวิชาการนะคะ แล้วจะเป็นแหล่งเรียนรู้สมัยใหม่ที่เป็นพื้นที่ที่มุ่งเสริมสร้างศักยภาพการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงความรู้ของคนไทยก็เปิดกว้างนะคะ ให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาใช้บริการ ซึ่งณตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดสร้างค่ะ ถ้าแล้วเสร็จก็จะนำมาชี้แจงมาเชิญชวนให้ไปเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกัน เป็นเรื่องของการหารายได้เข้าประเทศแล้วเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ณ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมากเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเมื่อเขาเดินทางเข้ามาแล้ว หากเจ็บป่วยการรักษาพยาบาลจะทำยังไงนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ได้นำเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวเมื่อเดินทางเข้ามาในประเทศไทย แล้วกลับคืนไปเป็นสวัสดิการแก่นักท่องเที่ยว ผ่านทางด้านเรื่องของการประกันอุบัติเหตุ ประกันการเสียชีวิต และการส่งศพกลับประเทศทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็จะต้องมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยวจ่ายค่าธรรมเนียม ถ้าเกิดว่าเข้ามาผ่านช่องทางทางด้านอากาศก็คือการนั่งเครื่องบินมาเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเก็บ 300 บาทต่อคนต่อครั้งนะคะ ถ้าเดินทางมาทางบกหรือว่าทางน้ำจะเก็บในอัตรา 150 บาทต่อคนต่อครั้งค่ะ เป็นการดูแลนักท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ซึ่งประเทศไทยค่ะ ก็ไม่ใช่ประเทศแรกที่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติในรูปแบบนี้ ปัจจุบันมีกว่า 40 ประเทศทั่วโลกที่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมในคล้ายๆกัน หรือว่าอาจจะมีการแตกต่างกันในรายละเอียดบ้างนะคะ แต่สำหรับประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกที่มีการกลับคืนเป็นสวัสดิการประกันต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวอย่างที่กล่าวมาค่ะ ซึ่งการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนี้นะคะ ก็จะบังคับใช้เมื่อพ้น 90 วันนับแต่ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็เร็วๆนี้นะคะต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยนะคะ ณ ตอนนี้ภาพยนตร์ต่างชาติที่ได้เดินทางมาถ่ายทำในประเทศไทย ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ในปี 2565 ที่ผ่านมามีการสร้างรายได้จากการถ่ายทำภาพยนตร์ของกองถ่ายต่างประเทศที่มาถ่ายในประเทศไทยแล้วมากกว่า 298 ล้านบาทเลยค่ะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศนะคะส่งเสริมเรื่องของ Soft Power ให้ออกสู่สายตาของต่างชาติด้วยค่ะนอกจากนี้ยังทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการถ่ายทำมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยว่าในช่วงปี 2565 ที่ผ่านมามีการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยถึง 348 เรื่องเลยทีเดียวนะคะโดยล่าสุดในช่วงปี 2566 ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองก็มีกองถ่ายเข้ามาถ่ายในประเทศไทยแล้วถึง 34 เรื่องนะคะนี่เพียงแค่เดือนเดียวมาถึง 34 เรื่องเลยค่ะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า 298 ล้านบาทซึ่งในช่วงที่ผ่านมาที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยนะคะก็ได้มีการสำรวจว่า 5 จังหวัดยอดนิยมที่กองถ่ายต่างประเทศสนใจหรือว่าเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะได้แก่จังหวัดภูเก็ตสมุทรปราการเชียงใหม่พังงาและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งความนิยมในการที่จะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยที่มีภูมิประเทศที่มีความหลากหลายมีความสามารถของบุคลากรที่โดดเด่นในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยซึ่งการเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยนี้นะคะนอกจากจะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าให้ต่างชาติได้รู้จักประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เกิดการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีมายังบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศไทยให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยแล้วก็สามารถสร้างรายได้ทั้งให้กับประเทศแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะรัฐบาลนะคะมุ่งส่งเสริมแล้วก็ผลักดันในอุตสาหกรรมเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์นี้อย่างต่อเนื่องค่ะและสำหรับในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะก็คือวันที่ 20 กุมภาพันธ์ค่ะทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีกำหนดการที่จะเดินทางไปพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไปตรวจราชการที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยพี่น้องชาวใต้ก็เตรียมตัวนะคะที่จะมาพบปะแล้วก็พูดคุยกันได้ซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความตั้งใจที่จะเดินทางไปเพื่อได้สอบถามนะคะในพื้นที่ว่ามีปัญหามีความเดือดร้อนอย่างไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญค่ะได้ติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆที่ ทางรัฐบาลได้ดำเนินการไปด้วยนะคะก็พบกันได้ค่ะสำหรับพี่น้องจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงนะคะในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ค่ะและในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ค่ะทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังเดินทางไปลงพื้นที่ต่อเนื่องในจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถมาพบปะกันได้นะคะทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านตั้งใจที่จะเดินทางไปตรวจราชการด้วยตนเองได้มีโอกาสได้รับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดได้ติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆให้กำลังใจกับข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่ด้วยค่ะสำหรับปัญหาใดที่สามารถแก้ไขได้เลยทันทีก็จะได้ดำเนินการแก้ไขสำหรับปัญหาใดที่จะต้องผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนในรูปแบบใดๆต่อไปเพื่อให้ปัญหาหรือว่าทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนคลี่คลายลงไปทางท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้ดำเนินการสั่งการต่อไปค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะเวลาหมดเร็วมากๆเลยนะคะเราพูดคุยกันแบบนี้ในทุกๆวันเสาร์ก็จะมาพบกับรายการรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสรจะเป็นการสับเปลี่ยนทีมโฆษกรัฐบาลให้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนคุณผู้ฟังในทุกๆสัปดาห์ค่ะเพื่อที่จะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะมาแจ้งมาสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบได้ทันสมัยเท่าทันเหตุการณ์ค่ะมีเรื่องไหนที่เกิดขึ้นก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ